การแก้ปัญหาต้นพืชเหี่ยวเฉาในหน้าแล้ง เวลาเรารดน้ำต้นไม้ไปแล้วนะครับ ต้นไม้ของเราในหน้าแล้ง ดินอาจจะไม่อุ้มน้ำเพราะว่าดินอาจจะแห้งเกินไปนะครับ และเวลาเราปลูกต้นพืช เราอาจจะผสมดินในการปลูกต้นพืชไม่ถูกต้องนะครับ แต่ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีวิธีการแก้ไขดินไม่อุ้มน้ำในหน้าแล้ง และอาจทำให้ต้นพืชของเราเหี่ยวเฉาได้ เห็นไหมครับ ต้นพริกต้นนี้นะครับ แสดงว่าต้นพริกของเรานะครับ ไม่ได้รับน้ำเต็มที่ และดินอาจจะไม่อุ้มน้ำในหน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการแก้ไข ดินไม่อุ้มน้ำและอาจทำให้ต้นพืชเราเหี่ยวเฉาได้ครับ วิธีการแก้ปัญหาต้นพืชเหี่ยวเฉาในหน้าแล้ง ดินไม่อุ้มน้ำนะครับ ไม่ว่าพืชที่เราปลูกลงดิน หรือพืชที่ปลูกในกระถางนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ปลูกต้นพืชนะครับ เราจะต้องใช้3สิ่งนี้นะครับ ในการผสมดินปลูกต้นพืช และเมื่อเราปลูกต้นพืชไปแล้ว เราจะมีวิธีการแก้ไขได้อย่างไร เมื่อต้นพืชของเรานะครับ เหี่ยวเฉาในหน้าแล้ง และดินไม่สามารถเก็บกักน้ำให้กับต้นพืชได้ ในวันนี้นะครับ ผมจะมาใช้3สิ่ง และอย่างที่1ซึ่งผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ เราจะมาใช้เศษถ่านหุงข้าวในครัวเรือนของเราแบบนี้นะครับ เศษถ่านหุงข้าวแบบนี้สามารถเก็บกักน้ำเก็บกักปุ๋ยไว้ให้กับต้นพืชได้ เพราะว่าในเศษถ่านหุงข้าวนี้นะครับ จะมีรูพุนๆเล็กๆด้านใน เมื่อเราลดน้ำปุ๋ยหรือลดน้ำเข้าไปนะครับ เศษถ่านหุงข้าวแบบนี้ก็จะเก็บกักน้ำเก็บกักปุ๋ยไว้ให้กับต้นพืชได้ดีเลยครับ และอีก2ตัวนะครับ ในวันนี้ซึ่งผมจะแนะนำในการแก้ปัญหาดินแห้งนะครับ และดินไม่สามารถเก็บกักน้ำให้กับต้นพืชได้ โดยการใช้แกบหมากและขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่งผมได้ทำการหมักไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในการหมักนะครับ แกบหมากและขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับ เราจะต้องหมักไว้เป็นเวลา7วันนะครับกับน้ำนะครับ เราถึงจะนำมาใช้ได้ ในการทำให้ต้นพืชของเรานะครับ ไม่เหี่ยวเฉาในหน้าแล้ง เราจะมาใช้3ตัวนี้เลยครับ ตามมาดูวิธีการใช้กันได้แล้วครับ เมื่อเรามีเศษถ่านหุงข้าวแล้วนะครับ เราจะมาใช้ร่วมกับการหมักของแกบหมากนะครับ และขุยมะพร้าวในการเทส่วนผสมลงไปเลยครับ ส่วนผสมนะครับเราไม่ต้องฟิตมากนะครับเราใช้พอประมาณ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะคลุกเคล้า3สิ่งนี้นะครับให้เข้ากันอีกทีก่อนจะนำไปช่วยต้นพืชนะครับเวลาต้นพืชของเราเหี่ยวเฉาไม่ว่าเราจะปลูกต้นพืชในกระถางนะครับหรือว่าเวลาเราปลูกต้นพืชลงดินนะครับก่อนที่เราจะปลูกเราจะนำ3สิ่งนี้นะครับไปผสมกับดินอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ต้นพืชของเรานะครับไม่ขาดน้ำนั่นเองครับ และตอนท้ายคลิปนะครับผมจะไปแนะนำวิธีการช่วยต้นพืชถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นพืชไปแล้วนะครับต้นพืชเหี่ยวเฉาในหน้าแล้งและดินไม่สามารถเก็บกักน้ำให้กับต้นพืชได้ผมจะใช้3สิ่งนี้ทำอย่างไรเดี๋ยวตามไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับและตอนนี้นะครับเราจะมาปลูกต้นพืชในกระถางกันก่อนครับโดยการใช้3สิ่งนี้นะครับคือแกบหมากขุยมะพร้าวนะครับในการหมักเรียบร้อยแล้วและเศษถ่านหุงข้าวแบบนี้นะครับ สำหรับชาวสวนที่เริ่มจะปลูกต้นพืชนะครับลองใช้3สิ่งนี้นะครับช่วยให้ต้นพืชของเรานะครับไม่ขาดน้ำในหน้าแล้งได้ดีเลยครับและต้นพืชของเราจะไม่เหี่ยวเฉาในหน้าแล้งเลยครับ และทั้ง3ตัวนี้นะครับยังช่วยให้ดินร่วนซุยอีกต่างหากนะครับ เมื่อเราเตรียมต้นพืชที่จะปลูกลงกระถางหรือจะปลูกลงดินนะครับเราจะต้องนำส่วนผสมสูตรนี้นะครับไปโรยที่ก้นหลุมหรือก้นกระถางก่อนนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปลูกต้นพืชได้แล้วครับ และหลังจากนี้นะครับเมื่อเราลดน้ำลงไปแล้วนะครับทั้ง3สิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นขุยมะพร้าวแกบหมักนะครับรวมทั้งเศษถ่านหุงข้าวแบบนี้นะครับจะช่วยให้ต้นพืชของเรานะครับรอดในหน้าแล้งได้ผลดีเลยครับ เมื่อเข้าหน้าแล้งเมื่อไหร่นะครับต้นพืชของเราอาจเหี่ยวเฉาได้แบบนี้เพราะว่าดินเมื่อเราปลูกไปแล้วนานๆนะครับดินอาจจะไม่อุ้มน้ำได้เมื่อเกิดหน้าแล้งนะครับต้นพืชของเราอาจขาดน้ำและเหี่ยวเฉานะครับและเราจะมาใช้3สิ่งในการช่วยต้นพืชของเรานะครับไม่ให้เหี่ยวเฉาในหน้าแล้งและไม่ขาดน้ำในหน้าแล้งนะครับโดยการใช้แกบหมากขุยมะพร้าวรวมทั้งนะครับถ่านหุงข้าวหรือว่าเศษถ่านหุงข้าวของที่เราเหลือใช้ภายในครัวเรือนนะครับมาช่วยให้ต้นพืชของเรานะครับเจริญเติบโตดีติดดอกออกผลไวและไม่ขาดน้ำในหน้าแล้งนะครับ นี่ครับสำหรับต้นพืชของเรานะครับ ที่เราปลูกไปนานแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้สูตรนี้นะครับ มาโรยในแปลงปลูกหรือว่าตามกระถางได้เลยครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์เมื่อต้นพืชของเรานะครับ ขาดน้ำในหน้าแล้งนะครับ หรือว่าต้นพืชเหี่ยวเฉาในหน้าแล้งนะครับ เราใช้ 3 สิ่งนี้ช่วยให้ต้นพืชของเรานะครับ ไม่ขาดน้ำและต้นพืชของเราจะเจริญเติบโตดีในหน้าแล้งนะครับ แล้วสำหรับต้นพืชที่ไม่เหี่ยวเฉาในหน้าแล้งนะครับ เราก็สามารถใช้สูตรนี้บำรุงต้นพืชได้เลยครับ และยังช่วยเก็บกักน้ำเก็บกักปุ๋ยให้กับต้นพืชอีกต่างหากนะครับโรยเข้าไปที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ ยังช่วยคุมดินได้อีกต่างหากนะครับ เห็นไหมครับทำให้ผิวดินนะครับ รักษาความชุ่มชื้นได้ดีเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการช่วยต้นพืชในหน้าแล้งเพื่อไม่ให้ต้นพืชของเราขาดน้ำนะครับ เมื่อต้นพืชของเราขาดน้ำเมื่อไหร่นะครับ เราใช้ 3 สิ่งนี้ได้เลยครับ แกลบหมักขุยมะพร้าวรวมทั้งเศษถ่านหุงข้าวของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับ มาทำให้ต้นพืชของเรานะครับ ไม่ขาดน้ำในหน้าแล้งได้แบบนี้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผมถึงแม้ว่าต้นพืชของเรานะครับ จะปลูกไปนานแล้ว และในหน้าแล้งต้นพืชของเราเหี่ยวเฉานะครับ เราใช้ 3 สิ่งในการทำให้ต้นพืชของเรานะครับ ไม่ขาดน้ำในหน้าแล้งได้ดีเลยครับ